สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอะไรกินที่ตลาดระแหงร้อยปีปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไปดูบรรยากาศของ ตลาดร้อยปีด้วยว่า ยังอยู่ในสภาพไหน
จุดนี้เป็นจุดทางเข้าตลาดนะครับ อันนี้คือทางเข้า ลักษณะตลาดก็คือเป็นห้องแถวไม้ยาวสองฝั่งคลองนะครับ บรรยากาศ อันนี้คือมาเช้าหน่อยครับ ร้านยังไม่เปิดเยอะอยู่เหมือนกัน ลักษณะของที่ขายในตลาด ส่วนมากก็เป็นของในลักษณะคือของใช้แบบเหมือนโบราณหน่อยครับ อ่า ตรงนี้เป็นร้านตัดผม ก็มีร้านคาร้านคาเฟ่เล็กๆ มีของกิน อันนี้เป็นของเล่นนะครับ ถ้าเด็กมานี่ร้องแน่เลย นี่เป็นของชาวประมง อันนี้ร้านตัดผม อีกร้านหนึ่ง อันนี้ร้านตัดเย็บนะครับ จุดนี้จะเป็นศาลระแหงนะครับ ศาลเจ้าระแหง เป็นลักษณะศาลจีนนะครับ เช้าๆนะครับ มันแสงสวย มีมุม ให้เรามานั่ง ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ครับผม บรรยากาศดี ใครหิวก็นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวริมคลอง จัดไป ต่อด้วยขนมครก ชิ้นคำโตๆ เสร็จก็จบด้วยกาแฟนะครับ นั่งกิน นั่งดื่มกันริมริมคลองเลยครับ ชิลๆ สบายไป